กล่องเก็บผ้าคนแต่ละบ้านเนี่ยเวลาเก็บกางเกงหรือผ้าที่ไม่ได้ใส่ไม้แขวนเนี่ยเก็บยังไงกันบ้างคะของเมี่ยวเนี่ยก็จะพับซ้อนๆกันไว้แล้วใส่ไว้ในตู้เสื้อผ้าอีกทีเวลาดึงกางเกงตัวที่อยู่ล่างๆมาใส่เนี่ยถล่มลงมาทั้งกองเลยค่ะวันนี้หมอก็เลยไปจัดกล่องใส่ผ้ามาสองใบใบแรกที่หมอจะเอามาใส่พวกกางเกงเนี่ยจะเป็นใบใหญ่หน่อยแล้วก็มีโครงเหล็กที่ด้านในเสริมความแข็งแรงโครงเหล็กของเขาเนี่ยสามารถพับเก็บได้เราไม่ใช้เนี่ยก็สามารถพับให้เหลือแบนๆแล้วก็เก็บได้เลยพอดันโครงเหล็กขึ้นมาแล้วก็แข็งแรงใช้ได้เลยค่ะด้านข้างของเขาเนี่ยจะมีหูหิ้วมาให้ด้วยทั้งสองฝั่งเลยจะยกจะย้ายไปไหนก็ถือง่ายๆสบายมากเจ้าใบเล็กใบนี้เหมือนจะเอามาเก็บของกระจุกกระตัวนี้เขาจะมีแผ่นรองฐานมาให้แต่ว่าไม่มีหูหิ้วมานะจริงๆจะเอาไว้เก็บพวกชุดชั้นในหนังสือของเล่นเด็กหรือของกระจุกกระจิกที่ระเกะระกะอยู่ในบ้านเนี่ยได้หมดเลยค่ะแล้วแต่เราเลยจะได้อยู่เป็นที่เป็นทางมากขึ้นหยิบใช้งานได้ง่ายๆทุกคนเวลาที่เราพับเสื้อผ้าแล้วกองไว้ในตู้จะเป็น
ทุก คะ อุ้ย ค่ะ ว้าว เพื่อ แต่ ถ้าได้ เลย ค่ะ จะย ส่วน ตัวนี้ จริงคะ มัน เนี่ย
feel แบบนี้ใช่ไหมคะถ้าเราต้องการใส่ตัวที่อยู่ด้านล่างเนี่ยเวลาดึงออกมาถล่มทั้งกองแล้วค่ะวันนี้มาทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้นไปอีกเรื่องนึงเริ่มกันเลยก็จะเอาบรรดากางเกงทั้งหลายที่เคยพับแอบไว้ในตู้มาใส่ในนี้แล้วหมอก็จะเอากล่องนี้ไปใส่ไว้ในตู้อีกทีนึงจะใช้งานก็แค่ดึงกล่องนี้ออกมาแล้วก็หยิบตัวที่อยากใส่ง่ายๆแบบนี้เลยปัญหากองผ้าถล่มจะย้ายไปไหนขึ้นเหนือลงใต้ก็แค่หิ้วส่วนเจ้ากล่องเล็กนี้เหมียวก็จะเอาไปใส่ของกระจุกกระจิกในบ้านนะคะเอากระดาษทิชชู่มาเรียงให้ดูเล่นกันไปก่อนใครที่อยากได้เจ้ากล่องนี้เหมียวแปะพิกัดไว้ให้ที่เดิมแล้วนะคะทุกคน
คะ เอา มา เลย แล้ว เวลา จบ จะยม ส่วน เอา ส่วน